สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางเด่นล่าง สูตรพร้อมสูตรคำนวณมาฝากอีก สูตรหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้ก็ชนหลายสูตรอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชนสูตรบนล่างชนสูตร หลายสูตรอยู่ค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรแบบง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ คิดง่ายๆ คิดสบายๆ ไม่วกวนไม่ซับซ้อนค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 ปี 68เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ เอาเลข 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 เลข 2 ตัวล่าง เอามาตั้งค่ะพี่น้องค่ะ เอาหลักร้อยบวกกัน 2 ครั้ง หลัก 10 ล่างบวกกัน 2 ครั้ง 3 บวก 3 เป็น 6 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 6 เป็น 10 เอา 10 แล้วก็เพิ่มไป 1 แต้มเป็น 1 เฮาก็สิได้หลัก 10 มา 1 กับ 0 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็หลักหน่วยเฮาเอาหลัก เลขท้ายรางวัลที่ 1 หลักหน่วยบวกกัน 2 ครั้ง แล้วก็บวกค่าคงที่อีก 1 เฮาก็สิได้ 5 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 2 บวกกัน 2 ครั้งเป็น 4 4 บวก 1 เป็น 5 ได้ 5 แล้วก็เพิ่มอีก 1 แต้มเป็น 6 แล้วก็จับคู่จะได้ 05 06 15 16 ชนสูตรนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ 05 กับ 15 แล้วก็ชนสูตรบนนู่นคือเมื่อวานนี้อีก 5115 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เลขนี้เป็นเลข แนวทางบน แนวทางบนตรงๆ แล้วก็ 6 หาง สูตรนี้เป็น แนวทางล่าง 4 ตัว 4 หางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้ 05 06 15 แล้วก็ 16เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านคือเก่าค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ 0550 0660 1551 6116 อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขบ่หลายหาง 4 หาง 4 ตัว ชเวบมาเบิ่งบักพริกงามๆเฮาค่ะพี่น้องค่ะ พริกสวยๆ มื้อนี้ขึ้นมาแต่เช้า มาหดสวนแต่เช้า บักหุ่งบักนาวสิบ่ได้เหี่ยวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บักนาวใบนี้คือเป็นหนอนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มะเขือเฮาก็สวย อันนี้เป็นแตงไทย บ่ฮู้ว่าสิเป็นหน่วยให้บ่ ปลูกหว่างเดือนก่อนนี่ก็บ่เป็นหน่วยเป็นหมากให้เลย ของต้นนี้ก็กำลังเป็นดอกเลยค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งอีกรอบครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนเฮาสิจบคลิปเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเด้อจ้า ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งทางเนาะค่ะเนาะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ สวัสดีค่ะ